เอาแล้วก็ทุกคนด้วยครับกับผมเองไอสองวันนี้นะครับเรากับเกม ROV กับตัวละครใหม่อย่าง Erin ไซรีสายเวทนะครับผมวันนี้นะครับเราจะมาเล่นตัวละครนี้ครั้งแรกกันใน rank ของ Commander โอเคถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปดูคลิปกันดีกว่า Let's go เข้าเกมมานะครับ ตอนนี้ผมก็มาเคลียร์เลนที่เลนบนนะ เหมือนฝั่งตรงข้ามจะเป็นเทวนาที่ผมยืนชนด้วย โอเคนะคุณผมก็เคลียร์ creep ต่อก่อน หลังจากเคลียร์ creep เสร็จผมก็มาตีนกนะ นกก็จะตายแล้วผมก็โดนเทวนารัดนกนะทุกคน ผมก็เลยเข้าไปใส่ skill ใส่เขาหน่อย ตีธรรมดาใส่เขาจนผมซื้อ flicker ฝั่งตรงข้ามมาได้นะ จากนั้นพอ fight สงบผมก็มาเคลียร์เลนต่อ โอเค เคลียร์เลน หลังจากเคลียร์เลนเสร็จนะครับทุกคนเห็นว่าฝั่งตรงข้ามมันอยู่ตรงเลนป่านะ ผมเห็นว่าแรดไปอยู่ตรงนั้น ผมก็เลยว่าจะเข้าไปช่วยแรดหน่อย แต่รู้สึกว่าเสาศัตรูเขาจะเยอะไปหน่อยนะ ผมก็เลย ไม่เข้าไปดีกว่านะทุกคน ดูสิฝั่งนั้นก็มีตั้ง4คนนะ ผมก็เลยมาเคลียร์ creep ต่อนะ หลังจากผมเคลียร์ creep เสร็จผมก็จะไปช่วยป่าตีมังกรทุกคน หลังจากกำลังช่วยป่าตีมังกรอยู่นั่นเองเหมือนฟ้า ด้วงฝั่งตรงข้ามเขาจะเข้ามานะ ผมก็เลย ตีมังกรแล้วก็เข้าไปตีด้วงนะทุกคน แล้วก็ เก็บด้วงมาได้ แล้วก็ต่อไปก็เป็นแก๊กนะฮะ หลังจากเก็บแก๊กได้ผมก็ไปเก็บเทลนะต่อ โอเคแล้วผมก็ได้ซื้อส่วนของเทลนะมาทุกคน แล้วก็ผมก็จะมาเคลียร์เลนต่อนะ กำลังเคลียร์เลนอยู่นั่นเองก็รู้สึกเหมือนว่าเทลไม่ใช่เทลสิเตียวเซียนเข้ามาตีใส่ผมตายนะทุกคน หลังจากเกิดมาผมเห็นว่าข้างบนมี fight นะ ผมเลยขึ้นไปเคลียร์ fight หน่อย โอเคเข้ามาละ ผมทำการสาด skill ใส่จนได้เป็นส่วนของเทลนะ แล้วก็แก๊กมาด้วยกันนะ แล้วผมเห็นมันเตียวเซียนอยู่คนเดียวนะทุกคน ผมก็เลยเข้าไปแล้วสาด ulti ใส่ ก็เก็บเตียวเซียนมาได้ โอเค แล้วก็ตีนกต่อ แก๊กฝั่งตรงข้ามเดินมาแล้วทุกคนนะ ผมก็เลย จะเข้าไปตีหน่อยแต่เหมือนเทลนะเขาจะซึนซ้อนทุกคน ผมก็เลย ไม่สู้ดีกว่า ผมเลยเคลียร์ creep อยู่ไกลๆนะ หลังจากเคลียร์ creep เสร็จ เห็นว่าฝั่งตรงข้ามมีกันอยู่กำลังเข้ามานะทุกคน ผมเลยเข้าไป skill ใส่นิดนึงแล้วก็ ulti ลูดนะทุกคน ส่วนของเทลมาด้ามาด้วย โอเค แล้วก็มาเคลียร์ creep ต่อ หลังจากเคลียร์ creep เลนเสร็จ ผมลงไปแล้วผมเห็นแรดดักอยู่ตรงเลนฝั่งตรงข้ามนะ ผมเลยว่าจะเข้าไปช่วยเพื่อนหน่อย แล้วก็เข้าไปนะทุกคนแล้วก็สามารถเก็บเตียวเซียนมาได้1ตัวนะ โอเค แล้วฝั่งตัวป่าฝั่งตรงข้ามผมก็จะเข้าไปช่วยหน่อย แต่ก็ได้มาอีกหนึ่งตัวแล้วทุกคน แล้วผมก็ตีป้อมต่อนะ แต่ได้ป้อมกลางมาผมก็ลงไปเลนล่างนะทุกคนเพื่อไปเคลียร์ creep นะ แต่ผมรู้สึกเหมือนว่า เมื่อกี้ป่าของผมกำลังโดน fight อยู่นะทุกคนผมเลยเข้าไปช่วยหน่อย จนสามารถเก็บอาเลนมาได้นะโอเค หลังจากเก็บอาเลนผมขึ้นมาเคลียร์กลางต่อนะทุกคนแต่รู้สึกเหมือนจะมี fight แล้วผมก็โดนดึง ผมโดนแก๊กดึงแล้วผมก็ตาย หลังจากโดนแก๊กดึงตายผมเกิดมาเคลียร์เลนที่เลนบนนะ จากนั้นผมก็มาเคลียร์เลนบนต่อนะทุกคนจนได้ป้อมฝั่งศัตรูมาหนึ่งป้อมนะ หลังจากเคลียร์ป้อมเสร็จผมก็ลงมาที่เลนกลาง แล้วผมก็มาเคลียร์เลนที่เลนกลางทุกคน เมื่อกี้เห็นเตียวเซียนด้วยแหละ ผมว่าคงไม่มา poke ผมหรอกโอเคข้างบนมีอยู่2ตัวนะทุกคนเหมือนว่าเขาจะกำลังจะดันนะผมว่าจะกันบ้านนะแต่รู้สึกว่ามันจะเยอะเกินไปหน่อยแล้วผมไม่มีเพื่อนซ้อนด้วยผมเลยถอยดีกว่า ถอยมาแต่รู้สึกเหมือนแกเขาจะไม่ยอมนะทุกคนเขาตามมาเรื่อยๆ แต่ไม่มีไฟเกิดขึ้นนะทุกคนนะ จากนั้นผมก็มาตีแก๊กอยู่ตัวเดียวนะทุกคนเดินเดี่ยวๆแล้วก็ลูด ulti ใส่นะทุกคน จนสามารถ เก็บแก๊กมาได้นะทุกคนนะ โอเค หลังจากเก็บแก๊กได้ผมก็มาตีป้อมบนต่อจนได้ป้อมในของศัตรูมาอีกหนึ่งอันป้อมนะ แล้วเหมือนว่าตรงกลางจะมีไฟเกิดขึ้น ผมเข้าไปนะทุกคนสาด skill หนึ่งก่อนไม่ใช่สิ ตีธรรมดาก่อนนะทุกคนนะ เหมือนอารินโดดใส่ผมแล้วผมก็เปิด ulti นะทุกคน เปิด ulti ลูดอารินไปทีนึงได้อารินมานะทุกคน แต่ผมโดนแข็งอยู่แล้วก็ตายเตียวเซียนนะหลังจากเกิดมาผมก็มาเคลียร์ creep ที่เลนบนนะทุกคน เคลียร์ creep ที่เลนบน หลังจากเคลียร์ creep เสร็จผมก็มาเลนกลางนะฮะ ว่าจะมาเคลียร์ creep ตรงเลนกลางหน่อยแต่รู้สึกเหมือนว่าเทวนาอยู่ตรงนั้นด้วยไม่ใช่เทวนาสิเตียวเซียน เตียวเซียนจะอยู่แล้วก็เทวนาก็มาแล้วทุกคน แล้วก็โดนผมก็โดนลูดตายนะ หลังจากเกิดมาผมก็ขึ้นไปเคลียร์เลน creep ที่เลนบนนะฮะ แต่รู้สึกเหมือนว่าเลนกลางจะมีแก๊กอยู่นะผมว่าจะเข้าไปช่วยกลางหน่อย โอเค หลังจากเคลียร์เลนกลางเสร็จผมก็มาเห็นเทวนะทุกคนผมโดน2เม็ดผมเกือบตาย แล้วดังนั้นผมไปฮิวเลือดแล้วกลับมาผมก็มาได้ตีแก๊กนะทุกคนนะ แล้วก็เก็บแก๊กมาได้แล้วกับ เตียวเซียนนะทุกคนนะโอเค ถ้าจะได้เตียวเซียนกับแก๊กมาเมื่อกี้ผมก็มาเลนกลางเพื่อเคลียร์ creep แต่รู้สึกเหมือนว่าตรงนี้มันจะศัตรูเยอะไปหน่อยผมก็โดนอาเรนจับนะทุกคน ได้จับโดดใส่แล้วผมก็โดนด้วงทุบจนตาย โอเค เหมือนว่ายานผมจะแบกนะทุกคนนะเก็บไปใส่ตัวเลยทุกคน ไม่รู้ผมจะชนะหรือเปล่า น่าจะชนะแหละทุกคนนะ เก็บดันไฟทุกคน อยากเข้าไปตีบ้านแล้วก็จบเกมนะทุกคนนะ
ก็จบแล้วนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมเพิ่งเคยตัดต่อคลิปเป็นครั้งแรกก็ขออภัยด้วยนะสวัสดีครับ